อาจารย์ครับปีหน้าผมก็จะเรียนจบแล้วผมอยากทำธุรกิจเล็กๆแต่ผมมีงบประมาณจำกัด อาจารย์ว่าควรทำธุรกิจอะไรดีครับที่ไม่ต้องลงทุนมาก
อืมการเริ่มต้นทำธุรกิจที่ดีไม่จำเป็นต้องใช้เงินลงทุนมากหรอกนะสิ่งสำคัญอยู่ที่ไอเดียและการวางแผนที่ดีขั้นแรกอาจารย์แนะนำให้มินลองมองหาสิ่งที่ตัวเองชอบหรือสิ่งที่ตัวเองถนัดก่อนดีไหม
อืม ผมชอบฟุตบอลครับ
อืม
ผมเคยเป็นนักฟุตบอลโรงเรียนแล้วก็มหาวิทยาลัยผมอยากทำธุรกิจเกี่ยวกับฟุตบอลครับ อาจารย์ว่าได้ไหมครับ
อืมมีไอเดียแล้วก็ต้องมีแผนที่ดีอาจารย์แนะนำให้มินลองเปิดคอร์สสอนฟุตบอลสำหรับเด็กหรือจัดแข่งขันฟุตบอลระดับท้องถิ่นแต่มินก็ต้องไปดูก่อนนะว่าแถวๆนั้นน่ะมีสนามฟุตบอลสาธารณะหรือสนามฟุตบอลให้เช่าในราคาไม่แพงไหม
อืม
อืม
แล้วผมต้องทำการตลาดยังไงดีครับ
เราก็ทำการตลาดออนไลน์สิ มินก็โปรโมทคอร์สมินผ่านโซเชียลมีเดียลงใน ไอ จี TikTok Facebook ยิ่งถ้าเรามีความสามารถในการแข่งขันฟุตบอลหรือได้รับรางวัลสำคัญสำคัญมา มินก็เอามาโฆษณารับรองความสามารถของเรา แล้วก็อย่าลืมซื้อน้ำซื้อขนมแจกเด็กๆเวลาซ้อม เชิญชวนผู้ปกครองมาดูการสอนของเราด้วยล่ะ
อืม
อืม
แต่ต้องมีน้ำมีขนมแจกด้วยเหรอครับ
ถึงแม้ว่าจะเป็นการสอนคอร์สฟุตบอลสำหรับเด็กแต่ก็เข้าข่ายธุรกิจบริการมินต้องทำให้ลูกค้าเขาประทับใจเรา
อ๋อ
อืม
ขอบคุณมากครับอาจารย์แถวบ้านผมมีสนามฟุตบอลอยู่เดี๋ยวผมจะลองไปติดต่อราคาค่าเช่าดูครับ แล้วถ้ามีเด็กสนใจมากๆต่อไปผมจะเปิดเป็นโรงเรียนสอนฟุตบอลครับ
อาจารย์เอาใจช่วยค่ะมินสู้ๆ